สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ณ บ้านลุงออส บ้านหลังนี้นะครับ เคยได้รับรางวัล บ้านนี้ตามรอยพ่อจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้นนะครับ วันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เจ็ดปีแล้วนะครับ อ่ะ บ้านหลังนี้ทำอะไรต่อไปนะครับ ลุงออสเป็นประธานชมรมคนรักในหลวงในขณะนั้นของอำเภอพุทธมณฑลนะครับ ก็มีเรื่องราวของการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ แล้วมาดูบริบทที่สองครับ จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าว ณ ตุ่มนี้นะครับ ณ ถังนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่า จะมีฝ้าสีขาวขึ้นเร็ว นะฮะ เห็นไหมฮะ ภายในหกชั่วโมงนะฮะ ก็จะขึ้นเร็วขนาดนี้ ตุ่มตัวนี้นะครับ เป็นตุ่มจุลินทรีย์ต้นแบบนะครับ เดิมทีจะเป็นตุ่มมังกรนะครับ เนื่องจากตุ่มมังกรนั้นขยับไปขยับมารั่ว เลยเปลี่ยนมาเป็นถังบริจาคตรงนี้ฮะ จากคุณศิวนาถพนาภิเวชกุลนะครับ ก็บริจาคถังตรงนี้มาให้ ท่านเห็นอะไรข้างๆนี้ไหมครับ ตอนนี้ลุงออสกำลังเปิดแอร์อยู่นะครับ เครื่อง หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ หนึ่งชั่วโมงจะได้น้ำประมาณหกลิตรนะครับ นี่น้ำแอร์นะครับกำลังหยดแบบนี้นะครับ ซึ่งนำไปทำประโยชน์ได้หลายอย่างนำมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์จิตอาสาด้วยนะครับ อยากรู้ตอนนี้นะครับ เข้าไปดูใน YouTube จุลินทรีย์จิตอาสาตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ครับ ก็จะดูเรื่องราวของการนำน้ำแอร์มาใช้ประโยชน์อย่างไร เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ ได้มีการวิจัยนะครับ ได้มีการขยาย เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์นี้ไปนะครับ โดยบริษัทคุณหนึ่งการ์เด้นนะครับ โดย ที่เห็นนะครับ หลังคาสีชมพูตรงนั้นนะครับ อ่าเขาขยายขยายไม่ได้ หลังคาสีชมพูตรงนั้นครับ เป็นตึกโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะครับ ของคุณหทัยรัตน์ ปุณธลิวิวัฒน์นะครับ ซึ่งท่านเป็นโรงงานที่ ผลิต เครื่องสำอางนะครับ มูลค่า สี่สิบ ล้านนะครับ ก็จะมีการนำเครื่องสำอางนะครับ ไปให้แลบต่างๆ ในการแยกวิจัยในการเป็นเบื้องหลังการผลิตในแบรนด์ต่างๆนะครับท่านก็ได้นำจุลินทรีย์จิตอาสาของลุงออสนะครับ ไปเข้าที่ไปตรวจที่เซ็นทรัลแลบและก็สวนสุนันทาแลบนะครับ ผลตรวจออกมาเมื่อสูงสองปีที่แล้ว พบว่าอะไรรู้ไหมครับ พบว่าจุลินทรีย์จิตอาสานั้นนะครับ มีบาซิลัสซับทิลิส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไตรโคโดมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไมโครไลซา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลลัพธ์ในขณะนั้น ซึ่งแล้วเราจะตั้งชื่อยังไงนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีประเภทยีสต์นะครับ ก็มาเป็นสังเคราะห์แสง ก็ไปเป็นบาซิลัสชนิดต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์ ทั้งสิ้นเลยเป็นจุลินทรีย์ฝ่ายดีนะครับ จากผลตรวจครั้งนั้นนะครับ ดรบูธนะครับ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ซึ่งได้รับทุนนะครับ ไปเรียนศึกษาเรื่องจุลินทรีย์ที่ต่างประเทศ ก็ได้ปรึกษาคุณหนึ่งว่า หลังจากเอาจุลินทรีย์นี้ไปตรวจแล้ว มันไปพบบาซิลัสซับทิลิส ในจุลินทรีย์ตรงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่ออสเกิดยังไงครับพี่หนึ่งเกิดขึ้นมาได้ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็บาซิลัสซับทิลิสเนี่ยมันมีคุณสมบัติเยอะเหลือเกินลงไป search ใน Google ดูนะครับแล้วมันมาเกิดในจุลินทรีย์ตัวนี้ได้ยังไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บาซิลัสซับทิลิสตัวเนี้ยมันอยู่ในผิวหนังของมนุษย์ สงสัยว่าผิวหนังของลุงออสใช่ไหมครับเวลาที่คนจุลินทรีย์ลงไปผิวหนังของลุงออสได้ตกไปในจุลินทรีย์นี้ใช่ไหมนะ ท่านดอกเตอร์บูธได้ฝากถามมาแล้ว มันกินสาหร่ายเป็นอาหารแล้วมันเติบโตอย่างอย่างไรดรวิทย์ก็ดรบูธก็ถามมาผมก็เลยอ๋อมีวันหนึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ท่านรองผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดท่านเดินทางมาที่บ้านลุงออสแห่งนี้หลังจากประชุมเสร็จนะครับท่านก็นำน้ำเนี่ยนำน้ำแอร์ที่หยดเย็นๆเนี่ยหกลิตรนะครับล้างมือต้นแขนของท่านนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับก็ได้ล้างมือลงไปในตุ่มจุลินทรีย์นี้หลังจากนั้นผลแลบจึงออกมาพบบาซิลัสซับทิลิสนะครับแล้วในน้ำแอร์เนี่ยมันมีสาหร่ายใช่ไหมครับไม่เชื่อท่านเอามาตั้งเลย ให้โดนแดดหน่อยให้โดนแสงหน่อยก็จะมีสาหร่ายสีเขียวนั่นธาตุไนโตรเจนสูงมาก นี่ครับที่น้องได้บอกว่าน้ำแอร์ก็อย่าทิ้งน้ำล้างมือก็อย่าทิ้งน้ำล้างก้นหม้อข้าวก็อย่าทิ้งน้ำทุกอย่างในบ้านเราไม่ต้องทิ้งเลยให้คนต้นไม้ส่วนหนึ่งมาทำเป็นจุลินทรีย์กำจัดน้ำเสียส่วนหนึ่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น จุลินทรีย์จิตอาสา จึงได้ตั้งชื่อว่าจุลินทรีย์จิตอาสาโดยผู้ว่าวันนั้นนะครับตอนแรกตั้งว่าจุลินทรีย์น้ำข้าวต่อมาท่านพลเอกประวิตร ลุยเทศตั้งชื่อว่าจุลินทรีย์จิตอาสาจึงกลายเป็นจุลินทรีย์จิตอาสาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ ครับลุงออสก็จะต้องทำให้เห็นทำทุกอย่างให้เห็นพูดปากเปล่าไม่ได้นะครับลุงออสจะเทน้ำแอร์ลงไปแล้วนะครับ น้ำแอร์เพื่อสักครู่นี้เองยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะครับลงไปแล้วครับน้ำแอร์ดูชัดๆนะครับ น้ำแอร์แบบนี้นะครับทิ้งกันได้ทั่วทั่วทุกประเทศเลยนะที่ทิ้งกันทั่วโลกเสียดายนะครับ ผมเคยไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะโอ้โหเขาน้ำแอร์เขานะทิ้งเป็นบ่อๆเลยครับท่านดูนะฮะ ท่านดูเห็นกระตาน้ำแอร์เราควรทิ้งไหมฮะ มันเยอะมากๆเลยเห็นไหมครับเต็มถังแล้ว ลองใหม่ครับเดี๋ยวก็เต็มถังอีกครับ เอาละครับท่านผู้ชมจุลินทรีย์เต็มถังแล้วด้วยน้ำทิ้งณบัดนี้ลุงออสจะทำการตัก น้ำจุลินทรีย์นำไปทำประโยชน์ให้ท่านได้เห็นอีกครับ เออนี่ครับเต็มถังหอมฉุยแล้วครับเอามานี่ครับตามลุงออสมานี่ครับตามมาทางนี้เลย นะครับวันนี้นะครับเรามีใบไม้ สองถัง เรามีนี่อันนี้เป็นดินหมดแล้วครับเศษอาหารแบบชนิดที่ว่าบ้านที่ไม่มีพื้นดินนะครับ เป็นดินหมดแล้วเป็นดินอย่างง่ายดายอ่ะตรงนี้ฮะถังกระทรวงมหาดไทยฝังคนต้นมะนาวออกลูกดกเต็มเลยเป็นดินหมดแล้วไม่มีหนอนครับอ่าแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ถังแบบกระทรวงมหาดไทยเจาะรูร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องฝังละฮะตั้งบนพื้นดินลาดลงไป เศษขยะต่างๆก็เป็นดินไปหมดท่านเห็นไหมครับมะนงมะนาวดกมากระนงมะนาวเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยเลยทั้งสิ้น นะครับโอ้โหเป็นไงท่านผู้ชม น่าว่าเป็นพันลูกเลยครับมะนาวดกมากด้วยจุลินทรีย์จิตอาสาเขาเปลี่ยนเศษอาหาร นะครับให้เป็นดินอ่ะมาเข้าเรื่องครับ กองนี้เป็นดินหมดแล้วฮะ นี่เป็นดินไปหมดนี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามีเศษอาหาร ทั้งหมดสี่ถังครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเศษจะเปลี่ยนเศษอาหารตรงนี้นะครับให้กลายเป็นดินภายในสิบสามวัน และเรามีใบไม้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวจัดการหมดครับเราเอาจะเอาถังที่ไหนมาตั้งตรงนี้ตรงนี้ดีเอาละครับเราก็ นำถังจากตรงนี้ดิครับ นี่ครับมันเป็นดินหรือยังสิบสามวันแล้วเปิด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 ไงท่านผู้ชมมือเดียวก็อยู่คนเดียว โอ้ยเปิดไม่ได้เนี่ย อ่ะอย่างนี้ก็ได้เออโอเคท่านผู้ชม โอ้โหเป็นไงท่านผู้ชมเราได้กองดิน เศษอาหารสิบสามวันแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาถังนี้มาทำประโยชน์ ตั้งก่อน ท่านผู้ชมครับเราได้ถังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลุงอ๊อดจะเทเศษอาหารตรงนี้นะครับลงไปในถัง แล้วเราจะตัดต่อตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเอาเศษใบไม้ใส่ลงไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับลุงอ๊อดได้เทใบไม้ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ลุงทุกท่านสังเกตอะไรรู้ไหมครับน้ำจากเศษอาหารทั้งหมดที่จะไหลลงไปที่โคนถังเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งบางคนสงสัยว่าน้ำที่ไหลจะมีกลิ่นเหม็นไม่มีความเฉอะแฉะอะไรไหมเดี๋ยวเราคอยดูในลำดับต่อไปนะครับ เทลงไปนะครับถังแรกก็เป็นพวกผักพวกพริกพวกกับข้าวนะครับราดด้วยจุลินทรีย์และก็ราดถังตรงนี้ไว้นะครับเป็นการล้างถังที่หนึ่งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับถังที่สองนะครับมีพวกเปลือกไข่เปลือกพริกเปลือกมะเขือเปลือกผักพวกเศษอาหารต่างๆนะครับแล้วก็ลุงออสก็จะล้างถังนะครับด้วยจุลินทรีย์จิตอาสาแบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปถังที่สาม ท่านผู้ชมครับลุงออสได้เทน้ำ ได้เทเศษอาหารถังที่สามลงไปแล้วมีพวกผักบุ้งมีพวกแตงกวาสับปะรดเปลือกทุเรียนอะไรไม่รู้นะเยอะลงไปเลยและนี่ครับน้ำได้ไหลออกมาจากก้นถังเป็นจำนวนมากเลยนะครับนะไหลออกมาแล้วครับตรงนี้แล้วลุงออสจะล้างถัง จุลินทรีย์ถังที่สามจะด้วย น้ำจุลินทรีย์นะครับจะล้างถังนะครับ ถังที่สี่นะครับโอ้โหน้ำไหลออกมามากเลยนะครับ ครับลุงออสได้เทจุลินทรีย์เออโทษนะเทเศษอาหารลงไปแล้วถังที่สี่ก็มีน้ำไหลทะลักออกมาอีกครับแต่น่าอัศจรรย์ครับไม่ว่าน้ำจะถลายไหลออกมาทะลักมากขนาดไหนน้ำก็จะซึมหายลงไปในพื้นดินเร็วมากๆครับนี่เป็นพิสูจน์ว่าอะไร พิสูจน์ว่าจุลินทรีย์อยู่ที่ไหนบริเวณนั้นดินจะร่วนซุย ราดจุลินทรีย์ไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือปิดท้ายด้วยใบไม้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับน้ำได้ไหลออกมาทะลักจากก้นถังเป็นจำนวนมากครับส่วนหนึ่งก็ซึมหายไปอย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำกลิ่นเหม็นจากรถขยะถังขยะจะหมดไปถ้าเรามีจุลินทรีย์จิตอาสาไว้หนอนจะไม่ขึ้นตามถังขยะกลิ่นเหม็นก็จะไม่มีชอบไหมครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับ เห็นไหมครับเต็มถังแล้วเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยใบไม้แล้วเราจะราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ก้นถังทั้งสี่ถังนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ผมได้ปิดท้ายด้วยใบไม้ตามหลักสูตรลงไปแล้วการปิดท้ายด้วยใบไม้มีประโยชน์อย่างไรหนึ่งลดกลิ่นเหม็นไม่มีเลยสองถ้ามีหนอนเกิดขึ้นหนอนก็ยังไม่พ้นใบไม้ขึ้นมาและสามขยะจะยุบลงไปถึงครึ่งเลยนะครับภายในสิบวันก่อนที่จะฟั่มถังหรือไม่ฟั่มถังกันแล้วแต่เราสามารถจะนำเศษอาหารใส่ทับลงไปได้อีก infinity จนฝ่าจะเต็มถังอย่างจุใจแล้วก็ครบสิบวันค่อยฟั่มถังครับเรามาดูน้ำที่ไหลจากก้นถังนะครับณเวลานี้เดี๋ยวเรามา ถ่ายทอดอีกทีว่าน้ำพวกนี้ทำไมถึงได้หายไปอย่างรวดเร็วอ่ะยังไม่ได้เทน้ำเลยนะครับเทน้ำล้างถังก่อน โอเคครับถังสะอาดแล้วหนึ่ง ถังที่สอง ถ้าเราไม่ใช่จุลินทรีย์ล้างล่ะครับ ถังเหล่านี้ก็ต้องใช้น้ำประปาล้างลงท่อระบายน้ำ สัตว์ต่างๆที่อยู่ในคูคลองก็ไม่พ้นแล้วครับ และเราก็ต้องจับสัตว์เหล่านั้นมากินปนเปื้อนมากมายฮะส่วนสิ่งสกปรกน้ำถึงได้เน่าเหม็น บางหมู่บ้านเนี่ยน้ำเหม็นทั้งคลองเลยนะฮะน่าสงสารมาก นะครับเราเทไปแล้วเสร็จภารกิจแล้วครับตอนนี้น้ำไหลออกจาก ก้นถังอย่างอย่างอย่างตอนนี้เห็นไหมฮะเห็นกระแสน้ำที่ไหลออกไหมครับเดี๋ยวอีกสิบนาทีเท่านั้นครับผมจะมาถ่ายทอดต่อว่าน้ำมันจะหายไปได้อย่างไรปัญหานี้เลยจบสิ้นนะครับหลังจากนี้อีกสิบวันถ้าเราไม่เติมเศษอาหารนะครับเราก็ฟั่มถังลง นะครับแล้วก็อีกสามวันเปิดเอาถังไปใช้อีกห้าวันแล้วแต่เราจะเปิดวันไหนก็ได้แต่ต้องเกินสามวันท่านก็จะได้กองดินมากมายก่ายกองเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับน้ำที่ไหลจากการทิ้งเศษอาหารลงไปในถังนี้จำนวนสี่ถังน้ำจำนวนมากบัดนี้นะครับผ่านไปแล้วห้านาทีน้ำไหลแห้งสนิทแล้วครับ น้ำทั้งหมดหายไปไหนแล้วครับกลิ่นก็ไม่มีเลยนะฮะก็คือจุลินทรีย์ตัวนี้หนึ่งดับดับกลิ่นนะครับสองทำให้ดินบริเวณนั้นร่วนซุยเพราะนั้นน้ำที่ไหลมากขนาดไหนจากถังขยะก็จะซึมหายรวดเร็วไปเป็นอาหารของต้น ลำไยต้นมะม่วงมะนาวมะม่วงอะไรแถวเนี้ยทั้งหมดเลยซึมหายไปหมดเลยง่ายไหมครับแล้วก็อีกสิบวันฟ้ามถังสามวันเปิดก็จะกลายเป็นดินไปหมดเหมือนอย่างนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้เรารวบรวมดินมา ทั้งสูตรไม่มีพื้นดินนะครับเราก็เริ่มมีดินมากขึ้นมากขึ้นและสูตรฟ้ามลงเป็น บนพื้นดินนะเราไปชมกันดูนะครับดินที่เกิดจากเศษอาหารเป็นอย่างไร ชมกันไปตามลำดับครับ ศูนย์การเรียนรู้ จุลินทรีย์จิตอาสาของลุงออสเนี่ยนะครับอยู่ติดวงเวียนถนนสายเมนเลยนะครับเข้าจากบรมราชชนนีติดมหาวิทยาลัยมหิดลนิดเดียวนะครับสะดวกสบายมากเข้ามาชมผลงานตรงนี้ได้เข้ามาจับนะครับเข้ามาสัมผัส ดินที่เกิดจากเศษอาหารต่างๆเนี่ยนะฮะรวมถึงใบไม้ด้วยมันเป็นอย่างไรมาคุยมาเขี่ยมาสัมผัสกันดูนะครับนับวันก็ จะมีมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้นนี่คือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เอาของที่เราทิ้งอ่ะในบ้านเราเนี่ยไม่ทำให้เกิดปัญหาให้กับสังคมไม่ทำการให้เกิดโลกร้อนหรือขยะล้นเมืองทุกครัวเรือนนะครับมาเปลี่ยนดินเศษอาหาร นะครับเศษอาหารเหล่านี้เป็นดินให้หมดแล้วก็มาดูกันนะครับ คนทำสำเร็จให้ดูแล้ว นะครับ สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมมาดูโทรมาถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เก้า สอง เก้า เก้า ครับลุงออสนะครับแอดไลน์เข้ามาดูแล้วก็มาศึกษาดูได้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรตอนนี้ลุงออสไม่จับนะฮะ เข้าไปดูใน YouTube ย้อนหลังก็จะมีผลงานให้ชม เยอะแยะเลยนะครับ และนี่ก็เป็นจุดที่เรา เปลี่ยนเศษอาหารให้เป็นดินได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยมีถังจุลินทรีย์รองรับบริเวณนี้นะครับใครผลิตแบบขวดได้ผลิตใครผลิตแบบถังได้ก็แล้วแต่ผลิตนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีจุลินทรีย์เข้มข้นให้ใช้อย่างเหลือเฟือเลยนะครับ ดูดิฮะฝ้าขึ้นแน่นทุกวันต่อวันเลยนะครับฝ้าขึ้นแน่น เป็นไงครับ ถ้าคนที่ผลิตจุลินทรีย์แล้วเข้าใจเนี่ยก็จะผลิตได้อย่างต่อเนื่องมันเข้าใจในธรรมชาติเข้าถึงแล้วก็อย่างที่คำพูดที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับแต่ใครส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ประสบสำเร็จมักครั้งแรกจะไม่ค่อยประสบสำเร็จแต่ไม่ย่อท้อโทรถามเท่านั้นครั้งที่สองผลิตผลิตได้เลยเช่นอะไรกำนันวสุปิยพานิชฟาร์มปฐมเกษตรคุณชัยวัฒน์ เกตแก้ววัดไร่ขิง แล้วแม้กระทั่งที่ปราจีนบุรีนะครับโทรถามศึกษาถามครั้งสองครั้งพอทำได้คราวนี้ก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านแล้วนะครับอย่างเช่นท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะผู้ว่านะครับได้สั่งลุงออสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนในวันดินโลกวันนั้นก็เชิญลุงออสไปเป็นวิทยากรท่านเข้ามาบอกว่าลุงออสอย่ายอมแพ้อย่าท้อแท้นะบอกให้ชาวบ้านเข้าใจให้ได้เพราะมันมีประโยชน์มาก คำ วันนั้นของท่านผู้ว่าเป็นกำลังใจนะครับแล้วสั่งให้จ่าโต้งจ่าจังหวัดนะฮะตอนนี้ท่านไปเป็นนายอำเภออยู่ที่อ่างทองแล้วนะครับขับรถพาลุงออสมาส่งถึงบ้านโอ้น่ารักมากก็เป็นกำลังใจให้ลุงออสเนี่ยมุ่งมั่นจึงได้สามารถช่วยเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยช่วยฟาร์มต่างๆทั่วประเทศแล้ว ฟาร์มที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆแต่จุลินทรีย์จิตอาสาเราแก้ได้ต้นทุนเป็นศูนย์นะท่านไปดูใน YouTube ทำไม ฟาร์มที่เหม็นมากๆอ่ะ ขนาดชาวบ้านไปร้องเรียนนะฮะที่ราชบุรีที่อุตรดิตถ์ที่ที่ไหนเยอะแยะไปหมดที่ร้องเรียนกันทั่วประเทศถึงได้มุ่งมาในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ happy ending ต้นทุนเป็นศูนย์ชาวบ้านนอนหลับเพราะกลิ่นเหม็นหมดไป ถ้าวันนั้นผู้ว่าไม่ให้กำลังใจไม่สั่งว่าลุงอ๊อดอย่ายอมแพ้นะทำให้ชาวบ้านเข้าใจให้ ป่านนี้มันก็ไม่มีจิตไม่จิตก็ทำเฉพาะของเราทำเฉพาะในส่วนที่เราทำได้ไม่บุกทะลวงไปจนทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะครับก็ฝากทุกท่านว่าถ้ามีทางเลือกขอเราเป็นทางเลือกถ้าท่านแก้ปัญหาไม่ได้เราขอเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยท่านได้นะครับแล้วก็ยินดีเพราะเราเป็นจิตอาสาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ชมครับสำหรับจุลินทรีย์ที่เลี้ยงในขวดโหลแบบนี้นะครับเราเปิดฝาหลวมๆนะครับอพอจุลินทรีย์เนี่ยนะครับมีความเข้มข้นนะครับท่านผู้ชมเราจะต้องนี่ดูนะฮะเขาจะมีฝ้าขึ้นแบบนี้นะครับเป็นใหญ่แบบนี้แล้วเขาเขย่าแบบนี้นะครับ นี่เขย่านะครับ ถ้าลืมเขย่าล่ะจะเป็นยังไง ถ้าอย่างเราเขย่าเขาจะเป็นแผ่นอย่างนี้แล้วไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่เขย่าเขาจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยเห็นไหมครับสวยมากแล้วก็จะเปิดดูนะฮะ นั่นกลิ่นก็จะหอมหอมจะฐานเดียวเลยนะครับหอมจริงๆนะครับเขย่าแบบนี้นะฮะ <laughs> ถ้าไม่เขย่าแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะเป็นแผ่นอย่างนั้นนะถ้าผู้ชมดูนะฮะ โอ้มันเข้มข้นมากๆเลยฮะดูในฝ้าขึ้นแบบ เป็นกองทัพหนาๆเลย นะครับมันเขย่านะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่เขย่ามันก็จะเป็นแผ่นก็ไม่เป็นไรครับแผ่นๆอยู่อย่างเงี้ยนะ จะเป็นแผ่นวุ้นเลยนะครับเหมือนเหมือนคล้ายๆของป้าเชงเลยนะฮะที่สมัยก่อนเนี่ยมีป้าเชงแกสอนนะครับมันเขย่านะครับ โอ้โห ว่าขึ้นนี่เขย่าไม่ทันบางทีลุงว่าก็ขี้เกียจเขย่า นะ ลุงออสลุงออสก็ขี้เกียจเขย่านะ ฝ้าขึ้นทุกขวด แน่นมากครับ มันเขย่านะครับ สามวันสี่วันก็มาเขย่าที โอ้เมื่อยเลยนะครับ <laughs> ดูนะเนี่ย ฝ้าขึ้นแบบนี้นะก็ อ่าก็มาเขย่ากันนะครับ นี่เขย่าทุกวันมันขึ้นแรงมากเลย ต้องเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วฮะเพราะเพราะว่าจุลินทรีย์ก็จะมีความเข้มข้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เราเลี้ยงจุลินทรีย์ในขวดโหลแบบนี้ไประยะหนึ่งจุลินทรีย์นะครับจะมีความเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดูจากอะไรรู้ไหมครับดูจากฝ้าที่ขึ้นหนาแน่นพอเขย่าไว้เมื่อกี้แป๊บเดียวฮะฝ้าขึ้นอีกแล้วนะนี่เพิ่งเขย่าเมื่อกี้นี่นะ นะครับถ้าไม่เขย่าก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ไม่เป็นไรครับเหมือนของป้าเชงนะฮะ เพราะนั้นน่ะการเลี้ยงจุลินทรีย์แบบนี้ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วแต่เชื่อไหมฮะยังมีบางคนเอาแบบนี้ไปเลี้ยงก็ยังเลี้ยงไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้ทำไงนะก็คงมีวิธีเอาไปเลี้ยงใหม่นะครับเอาของลุงออสไปเลยไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้เอาไปใช้เลยก็ได้นะครับเรียกว่าไม่ต้องผลิตการผลิตไม่ได้ก็ไม่ต้องผลิตใครผลิตได้ก็ผลิตแจกก็ต้องทำแบบนี้ใครผลิตไม่ได้ทำไงก็ผลิตไม่ได้จริงๆง่ายทีเดียวเอาน้ำซาวข้าวมาแลกไปง่ายดีไหมครับเหตุนี้เองครับเราจึงได้มีศูนย์จุลินทรีย์จิตอาสาในแหล่งต่างๆอย่างที่จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยใครผลิตได้ผลิตไปแต่เขาผลิตได้กันเป็นหมู่บ้านเลยนะครับส่วนใครที่มันผลิตไปได้เอาน้ำซาวข้าวมาเอาข้าวก้นหม้อมาเอาข้าวที่เหลือมาแลกก็จะได้จุลินทรีย์ไปใช้อย่างสบายโดยไม่ต้องไปผลิตได้ให้มันเหนื่อยนะครับ ดูนะฮะ <laughs> ลุงง้อไม่มีเวลามาเขย่า โอ้โหท่านผู้ชม เข้มข้นจัดมาก ไม่มีเวลาเขย่าเนี่ย ไอ้นี่เขย่าเมื่อกี้นี่เองฮะเห็นไหมขึ้นฝ้าอีกแล้วเพราะว่า มันเข้มเข้มข้น อันไหนอันไหนที่มีความเข้มข้นสูงจริงๆเนี่ยลุงออสก็มีวิธีนะครับคือเอาไปเทใส่ ใส่ถังใหญ่อย่างเช่นเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อนฮะเลือกถังที่รุนแรงมากๆนะเข้มข้นสูงๆอ่ะถังนี้แล้วกันฮะ เข้มข้นสูงลุงออสก็จะเอาไปเทใส่ถังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถังนี้จึงมีจุลินทรีย์ที่รุนแรงและเข้มข้นสูงนะครับก็นำไป ทำประโยชน์ได้ จุใจอเทลงไปแล้วครับแบบนี้ อ่ากรณีศึกษาเห็นไหมครับจุลินทรีย์ที่เข้มข้นลงไปในนี้แล้ว เหตุนี้เองครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะฝ้าขึ้นแน่นในถังนี้แล้วสำหรับตัวนี้ล่ะครับก็แบ่งจากถังนี้ใส่กลับไปเหมือนเดิมก็จะมีจุลินทรีย์ครบหนึ่งร้อยขวดเหมือนเดิมครับ ง่ายไหมครับ สวัสดีทุกท่านครับ อีกบริบทหนึ่งนะครับบทเรียนอีกบทหนึ่งบทปฐมบทนะครับก็คือจุดกำเนิดของจุลินทรีย์จิตอาสา นะครับที่ลุงออสเรียนทุกท่านแล้วว่าต้นกำเนิดเขาเกิดจากในครัวนะครับเกิดจากของทิ้งน้ำทิ้งในครัวและที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นจุดที่เขาทิ้ง น้ำสาวข้าว น้ำแช่ข้าวเหนียวตรงนี้นะครับล้างล้างก้นหม้อข้าวนะครับและ น้ำแช่ทัพพี เราจะไม่ทิ้งลงท่อระบายน้ำเด็ดขาด เราจะทิ้งลงในถังแบบนี้ซึ่งก้นถังนั้นมีจุลินทรีย์จิตอาสาอยู่ ซึ่งท่านจะเห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ย ฝ้าขาวเนี่ยจะขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงเร็วมาก โดยที่ เราต้องตักเอาจุลินทรีย์ที่นี่ออกไปทุกวันไม่งั้นน้ำมันจะล้นถัง นี่ไงฮะถึงบอกว่าจุดกำเนิดน่ะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับท่านจะเห็นว่า อุบัติเหตุที่เกิดใน ครัวเรือนของเราเนี่ยมีตลอดเช่นข้าวบูด ข้าวเหลือก้นจานข้าวกินไม่ทัน สารพัดเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเนี่ยแทนที่เราจะทิ้ง แต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเขาก็จะไปให้สัตว์ให้ไก่ให้หมาอะไรต่างๆแล้วไปนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ต้องทิ้งสถานเดียวคือน้ำล้างก้นหม้อข้าว ซึ่งก็จะมีข้าวติดกันทุกครัวเรือนติดมากติดน้อยข้าวไหม้ สิ่งเหล่านี้นะครับจึงได้มี เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยลักษณะคือข้าวไหม้ก้นหม้อ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ทั้งนั้นเลยนะ รวมถึงได้ข้าวบริจาคมาจากจิตอาสาอีกครับ พอใส่ลงไปในถังนี้ปุ๊บก็กลายเป็นจุลินทรีย์ทันทีเพราะฉะนั้นก้นถังจุลินทรีย์เนี่ยจึงไม่มีใครเข้าไปคนได้นึกว่าลึกมากมีอายุหลายปีครับเนี่ยลองคนไปลึกๆให้ท่านดูนะฮะลึกๆมันจะเป็นยังไง ท่านดูนะฟ้ามลงนะเห็นไหมครับเขาจะมีความละเอียดแบบนี้ฮะ เนี่ย จะมีกลิ่นหอมนี่แหละครับ ต้นแบบของจุลินทรีย์จิตอาสาซึ่งมีกันได้ทุกครัวเรือน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ในครัวเรือนของท่านหาถังแบบนี้ตั้งไว้ แป๊บเดียวครับไม่ต้องกลัวจุลินทรีย์ท่านก็จะเต็มถังอยู่ตลอดเวลาจนท่านต้องแบ่งไปใส่ถังใหญ่นอกบ้านแล้วก็ไปแจกในชุมชน นำไปราดในห้องน้ำกลิ่นก็จะหมดเลยครับ ลันนำไปราดในส้วมส้วมขั้นก็จะไม่เต็ม ลำนำไปราดที่ใบไม้ที่โคนต้นไม้ดินก็จะร่วนซุยไส้เดือนก็จะมากันมากมายเลยทีเดียวนะครับเห็นไหมครับ มันจึงเป็นต้นทุนที่เป็นศูนย์โดยเฉพาะร้านอาหารต่างๆนะครับอุบัติเหตุเรื่องข้าวนี่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย กันความสิ้นเปลืองลุงออสจึงได้ตีประเด็นไปที่น้ำล้างก้นหม้อข้าวไงครับ ส่วนน้ำซาวข้าวยังไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะบางคนนำน้ำซาวข้าวไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ แต่น้ำล้างก้นหม้อข้าวต้องทิ้งสถานเดียวลงแหล่งระบายน้ำทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียในชุมชนในกรุงเทพมหานคร มากมายก่ายกองเหลือเกิน mindset นะครับเปลี่ยนมาเป็นน้ำจุลินทรีย์แบบนี้นะครับแล้วก็พอได้เยอะนะครับก็เทลงไปในท่อระบายน้ำอ่างล้างจานในครัวเรือนของท่านเขาก็จะไปบำบัดน้ำเสียไปทำให้เกิดความ สวยงามนะครับไปให้เกิด ลดปัญหาน้ำเน่าเสียต่างๆตามคูคลองเหมือนที่วัดไร่ขิงครับตอนนี้ที่วัด ตอนนี้ฮะที่วัดไร่ขิงเขาเนี่ยนะครับสามารถผลิตจุลินทรีย์จิตอาสาไปได้ หนึ่งหมื่น ลิตรต่อหนึ่งวันนะต่อหนึ่งครั้งแล้วนะครับที่ศูนย์จุลินทรีย์วัดท่าพูด จะเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบว่าที่ใดเอาจุลินทรีย์จิตอาสานี่ไปเลี้ยงนะครับวันแรกๆจะมีแมลงวันมาสังเกตการ มาตอมมาดมนะครับ แล้วหลังจากนั้นแมลงวันก็ค่อยๆลดลงลดลงจนแมลงวันหายไปจากบ้านท่านไม่มีอีกเลย พิสูจน์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เรือนจำบางขวางไม่ว่าจะเป็นที่วัดญาณเวศกวันนะครับท่านเจ้าคุณมงคลธีรคุณนะครับท่าน กำลังฉันภัตตาหารและท่านก็หันมานะครับคุยกับลุงออสว่า โยมเมื่อก่อนเนี่ยเวลาฉันอาหารอย่างเงี้ยจะมีแมลงวันมา ทำไมเดี๋ยวนี้แมลงวันหายไปไหนหมด ผมก็ได้แต่นั่งอมยิ้มครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลุงออสจะต้องตักนะครับจุลินทรีย์ตรงนี้ไปที่ศูนย์การเรียนรู้วันนี้จะขอตักไปอีกสองถังถ้าไม่ตักไปนะครับจุลินทรีย์ก็จะล้น นี่ไงฮะจุลินทรีย์ที่ไม่มีวันหมดขึ้น หมดสิ้นนะครับแก้ปัญหาหนามยอกเอาหนามบ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับแล้วลุงออสก็ได้ตักจุลินทรีย์ได้ สองถังแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปที่ศูนย์จุลินทรีย์ จิตอาสานะครับ
วันนี้ วันที่สามพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์จุลินทรีย์ จิตอาสาน้ำข้าว เทศบาลเมืองไร่ขิงซึ่งตั้งอยู่ที่วัดท่าพูดนะครับ ก็ ขณะนี้ก็ทุกถังนะครับ มีคุณภาพเต็มเปี่ยม ฝ้าขึ้นสวยงามทุกถังนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งหมื่นลิตรนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์ ตามแม่น้ำลำคลองต่างๆ ไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปหมักปุ๋ย และกำจัดกลิ่น เน่าเสียนะครับ ต่างๆนะครับ พร้อมทั้งบำรุงต้นไม้ นะครับ พืชผักนะครับ ก็ สามารถนำไปใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่าง โดยเฉพาะ น้ำเน่าเสียนะครับ จุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าวตัวนี้สามารถ บำบัดและบำรุงนะครับ น้ำเน่าเสียให้กลายมาเป็นน้ำดีได้นะครับ ก็ดังตัวอย่างที่ผมส่งไปให้ในกลุ่ม จิตอาสานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่วัดท่าพูดนะครับโดย ไวยาวัจกร คุณปณทัศน์กิจชัยพฤกษ์หรือพี่อ้วนนะครับ พร้อมทักพี่พลอยหรือคุณพลอยนิสานะครับเรื่องจงรักพร้อมทั้งคนสำคัญเลยครับ อาจารย์ออสหรือคุณวิรัช จำปานิลนะครับ ที่ ได้นำ ให้การเรียนรู้มาสู่ศูนย์จุลินทรีย์ จิตอาสาน้ำข้าวนะครับ ได้ใช้ประโยชน์ โดยทั่วๆไปกับประชาชนและ แหล่งน้ำต่างๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดู จุลินทรีย์น้ำข้าว นี่จุลินทรีย์จิตอาสา ซึ่ง ทำไว้ใช้ในครัวเรือนและไว้แจกจ่าย พี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้ฝ้าขึ้น ดีมากเลยนะครับนี่ เรา ตักไปใช้แล้วก็เติม กับเติมอาหาร เติมน้ำซาวข้าว เติมข้าวก้นหม้อ เติมข้าวที่เหลือ จากเรา หุงกินแล้วก็ เติมขนมจีนได้ข้าวเหนียวได้เส้นก๋วยเตี๋ยวได้แต่ต้องแยกนะครับ อย่าไปปนกับเศษอาหารอย่างอื่น นี่เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์อย่างดีนะครับต้นทุนเป็นศูนย์นะครับ เราสามารถทำใช้ในบ้านเรือนได้เพื่อกำจัด เศษขยะอาหารในครัวเรือนนะครับเอาไปหมักทำเป็นปุ๋ย ใบไม้ก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับ มาช่วยกันดูแลขยายต่อ นะครับส่งเสริม ให้ มีใช้ทุกครัวเรือนนะครับ อันนี้เรามีหัวเชื้อนะครับติดต่อผมได้ครับผมสามารถ นำไปขยายต่อให้ กับชุมชนในพื้นที่ได้ ใช้ รดน้ำผัก ต้นไม้ไม่เป็นมะม่วง มะละกอทุเรียนพริกคะน้าข่าได้ทั้งหมดนะครับ ใช้ส่วนผสมตามอัตราส่วน นะครับและอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆนะครับสวัสดีครับ มาคนกัน ให้จุลินทรีย์มีความเคลื่อนไหว นะครับ นี่ มีความเคลื่อนไหวพอฟองขึ้นหนาเราก็มาคน แล้วเดี๋ยวก็ตักเอาไปใช้นะ ตักเอาไปใช้ เอาไปขยายต่อแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน สร้างเครือข่าย ด้วย เมืองจุลินทรีย์ สิ่งดีๆที่เราสามารถ ทำไว้ใช้เองได้ในครัวเรือน และอย่าลืมแบ่งปันกันนะครับ สังคมอยู่ได้ด้วยการแบ่งปันเพราะเราคือผู้ให้ นะครับสโลแกนของตำบลลาดตะเคียนครับ สวัสดีครับ